สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาเจอกันอีกเนาะ ก็หายไปนานเลยครับ ผมยอดจันทบุรีรีวิวบ้านๆนะ ก็อาจจะหายไปนานนิดนึง ก็อาจจะติดภาระตรงที่ว่าเออเราเราไปบวชไปถือศีลแล้วก็ทำหลายๆอย่าง อีกทั้งก็ พยายามหาของด้วยนะ ผมไม่ได้มีสปอนเซอร์มากมาย ก็บางทีก็พยายามหาของรอเวลารอจังหวะ ก็จะมารีวิวให้นะครับ อันนี้ผมมารีวิวให้หน่อยเพราะว่าอันนี้เขาส่งมา ตั้งแต่ตอนบวชละ บวชบวชพราหมณ์นะ เขาส่งมาให้ผม วันนี้ก็เลยจะมารีวิวน้ำยาของ มาเลเซียนะครับ เป็นน้ำยา ของคุณแคนดี้ชัวไอ้คาไคเดนไคเดนชัวนะครับ คุณไคเดนชัวเนี่ยทาง Facebook เนี่ยเขาก็ อ่า ส่งน้ำยามาให้ผมรีวิวนะครับ ประมาณ หก ขวดนะคือมีขวดเล็กอย่างนี้ประมาณ สิบมิลลิลิตร ให้ผม แล้วก็อย่างนี้ประมาณน่าจะประมาณ ยี่สิบมิลลิลิตร ได้นะ ส่งมาให้ผมรีวิว ให้เขาหน่อย เราก็เออรับมาในระดับหนึ่งละ รับมาแล้วเราก็ อืม จัดการให้นะ ก็ผมก็ยังไม่มีโอกาสสักทีก็ ช่วงนี้มันไม่ค่อยว่าง แล้วมันก็ติดธุระหลายๆอย่างเนาะ ก็เพื่อนๆน่าจะเข้าใจ คือมันไม่ได้แน่นอน มันไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการที่ว่าเออเราจะหาของรีวิวได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะผมรีวิวบ้านๆ คำว่ารีวิวบ้านๆของผมคือผมเป็นคนบ้าน ไม่ได้ขึ้นตรงกับร้านค้าใดๆ ไม่ได้ขึ้นตรงกับสิ่งใด อันนั้น การรีวิวของผมมันอาจจะช้าบ้าง เร็วบ้าง บางทีอาจจะมีถี่ บางทีอาจจะมาแบบเป็นระลอกคลื่น คืออันนี้ต้องเข้าใจว่าผมคือรีวิวบ้านๆ สำหรับ พูดตรงๆคือผมคือผู้ใช้คนหนึ่ง คนที่ใช้บุหรี่ไฟฟ้าและเวฟนะครับ ไม่ได้ไม่ได้มีเอี่ยวหรือเกี่ยวข้อง กับ มูลค่าของสินค้าหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็คือเขาส่งมาให้รีวิวก็คือส่งมาให้รีวิว แต่ถ้าเขาไม่ได้ส่งมาให้รีวิว ถ้าผมต้องหาซื้อเองมันก็ต้องมี ช่วงห่างนิดนึง คือเป็นช่วงที่อบออม เพื่อที่หาสะสมทรัพย์มา เพราะผมก็รีวิวเพราะว่าตัวผมเองชอบ แล้วก็ผมสนุกกับการที่จะใช้บุหรี่ไฟฟ้า แล้วก็มีความสุขนะครับ ร่างกายแข็งแรงเนาะ อ่ะ วันนี้เรามารีวิวตัวนี้กัน เรามาพูดถึงตรงนี้ดีกว่า คืออันนี้เป็น น้ำยายี่ห้อนะ ตัวหนังสือเขาเขาไม่ค่อยชัดอ่ะ เนี่ยก็จะอยู่ใต้ใต้มงกุฎ แต่มันอ่านว่า Double B นะฮะ Double V เออ นะฮะ เป็นน้ำยา Double V ของคุณแคนดี้ชัวเป็นน้ำยามาเลเซียสายขนมนะ อ่า เขาบอกว่า Milk C Plus นะ ก็คือจะเป็นแบบ อ่าเป็นน้ำยาสายขนมตัวหนึ่งก็คือ Milk C Plus แล้วผมก็ลองชิมเขาละก็ ถือว่าอยู่ในจัดที่เรียกว่าโอเคเลยทีเดียวอ่ะ ก็เป็นน้ำยาที่ดีนะครับข้อมูลหลักๆเนี่ย เป็นขนาด อ่า วี จี เจ็ดสิบ พี จี สามสิบ นะครับ นิกหกเป็นนิกมาเลเซียนะ เออ ดูดแล้วไม่ไม่มีอาการ อ่ากระแทกคออะไร นะ อาจจะมีนิดๆหรือไม่มีเลยก็ได้เพราะผมรู้สึกผมรู้สึกว่าผมผมดูดแล้วผมไม่รู้สึกว่ามันกระแทกคอมันดูดลื่นดีแล้วก็ ตัวนี้เป็นตัวเทสนะขนาด ยี่สิบ มิลลิลิตร และอันนี้ตัวนี้เป็นขนาด สิบ มิลลิลิตร ซึ่งเขาเอามาอันนี้เป็นกลิ่นชาอันนี้เป็นกลิ่นกลิ่นชาหรือกลิ่นทีครับแต่พอดีว่าอักษรตัวที่เขาเขียนเอาไว้ด้วยหมึก มันหลุดไปละ ผมก็เลยจะมารีวิวไอ้ตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นมิลซีก็คือกลิ่นนม นะแต่ซีเนี่ยผมไม่มั่นใจว่าคืออะไรอาจจะเป็นขนมหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะอ่ะเดี๋ยวมาเปลี่ยนสำลีก่อน วันนี้ผมใช้อะตอมฮารารีนะ ลวดคันเทา ศูนย์จุดหก นะ แล้วก็ใช้สำลีของ เคนโดนะก็คือ ผมว่าสำลีตัวนี้มัน ผมก็ใช้อยู่หลายตัวนะแต่ว่า ถ้าถามว่าให้ผมผมถูกใจจริงๆอ่ะ ผมถูกใจเคนโดสุด จริงๆผมไม่ได้ผมไม่ได้ตามใครนะแต่ว่าผม ไม่รู้อ่ะปลื้มปลื้มเคนโดที่สุด อ่ะเดี๋ยวขอปรับ ไม่ต้องปรับ เอาอย่างนี้แล้วกัน สำลีเคนโดนี่ผมก็ใช้แค่นี้เอง นะไม่ได้เยอะครับเนี่ย เนี่ย เทียบเทียบกันแล้วก็คือใช้นิดเดียว เพราะผมส่วนใหญ่ผมใช้อะตอมคอยเดียวพวกฮาดารี่พวก วอฟนาโน พวกกอชพวกอ่าพุสอะไรเงี้ย อะตอมพุสยังไม่ได้รีวิวให้เลย อ่าอะตอมพุสนี่ผมซื้อมาเองนะ แต่อันนี้คือน้ำยาอ่ะ <coughs> เขานั่นสำลีเคนโดดีนะ บางทีเคนโดอ่ะมันออกจะ นั่นๆหน่อยแต่ถ้าใช้แล้วก็หาทิกมันนิดหน่อยมันก็ไม่เปลืองนะ ถามว่ามันน้อยใช่ไหมมันน้อยแต่ว่ามันไม่เปลืองนะผมใช้แล้วแบบเออ อยู่ได้เป็นเดือนอะสบายๆเดือนสองเดือนเนี่ยอยู่สบายๆเลยถ้าใช้คอยเดียวนะแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวผมขอแป๊บหนึ่ง อ่า เราก็ตัดสำลี เคนโดนี่เป็นสำลีที่ดีนะ ผมบอกเลยว่าเป็นสำลีตัวหนึ่ง คือผมก็อาจจะ ได้รับคำแนะนำมาจากช่องอื่นๆนั่นแหละ ก็คืออย่างเช่นช่อง อาร์ ที เอ Magnet ผมก็เออ ผมก็อยากลอง ผมก็เอามาใช้ เออ ผมว่าเป็นสำลีตัวหนึ่งที่แบบ ไม่รู้สิ ก็แล้วแต่ฟิลคนนะ ผม ผมก็ถามว่าผมเชียร์อะไร คือสำลีมันมีเยอะมาก แล้วถามว่า เออ จะรีวิวสำลี เดี๋ยวเร็วๆนี้จะรีวิวสำลีซะหน่อยนะ ก็สำลีที่ผมใช้แหละ เพราะว่าตามหลักสำลีผมใช้ไม่ค่อยเปลือง คือใช้คอยเดียวแล้วมันประหยัดทั้งสำลีประหยัดอะไรหลายอย่างเลย นะ ประหยัดทั้งน้ำยาประหยัดทั้งสำลี แล้วก็ได้กลิ่นที่ดี ได้รสชาติที่เต็ม นะ พันคอยหา อันนี้ผมใช้คอยเก่านะ ก็ ลวด ศูนย์จุดหก พันแกน สองจุดห้า นะ พันประมาณหกรอบ ใครจะนับยังไงผมไม่รู้แต่ผมนับสูตรของผมอะ เดี๋ยวไว้มีโอกาสจะรีวิวซะหน่อย รีวิวการพันลวด <laughs> อ่ะ ลืม แหม ต้องชิมก่อนดีเนาะ อืม อ่ะ มันต้องชิมหน่อยก่อน เดี๋ยวจะลืมพลาดไป มันเป็นกลิ่นนมแบบ ที่ผมชิมนะ จากชิมรสชาตินะ มันเหมือนกินคุกกี้อ่ะ เออ หรือว่าซี ซีพัทนี่คือคุกกี้แบบ มันเป็นกลิ่นแบบ คุกกี้นมอ่ะ เออ ใช่เลยเนี่ย อันนี้กลิ่นคุกกี้นมเลย มันแบบ คุกกี้นม แต่มีความเขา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 เจือความเย็นมานิดๆนะ มัน มันไม่ได้เย็นมากหรอกครับ แต่ว่ามันมีความเจือเย็นนิดๆ มันทำให้แบบ เออ มันมีมิติที่แปลกดี แล้วเนี่ยมันคือคุกกี้นมอ่ะ เฮ้ย อร่อยนะเว้ย อาจจะมีกลิ่นของ ของถั่ว หรือว่า อัลมอนด์อะไรบางอย่างผสมอยู่หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ แต่อร่อยนะ นี่ชิมนะ แค่ชิม อืม กลิ่นก็กลิ่นเหมือนเหมือนขนมคุกกี้ครับ ก็ถือว่าอร่อยดี นะ เบิร์นก่อน คือเคนโดเขาอาจจะต้องมี burn นิดนึง นะครับ นี่นะ Double C นะ เป็นน้ำยาค่ายของคนมาเลเซียนะครับแบรนด์มาเลเซียยี่ห้อมาเลเซียเลย เออแล้วเป็นสายขนมที่แบบว่าผมโดนเนี่ยยี่สิบมิลลิลิตรหรือสิบ น่าจะยี่สิบมิลลิลิตรอันนี้มันสิบมิลลิลิตรเนาะเออก็น่าประมาณยี่สิบมิลลิลิตรผมก็ไม่มั่นใจเพราะเขาไม่ได้กำหนดไว้ว่า เท่าไหร่นะแล้วผมก็ไม่ได้ตวงไม่ได้ชั่งด้วยก็คิดว่าประมาณยี่สิบมิลลิลิตรแล้วกันเพราะอันนี้สิบมิลลิลิตรเขาส่งมาให้ อ่ะเดี๋ยวเรามาชิมกันลอง feel กันดูนะครับ กับน้ำยา Double V นะครับ จากมาเลเซียนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจ Facebook เขาไว้ให้นะครับ คือแบบ สวรรค์เลยอ่ะ มันมีเย็นนิดๆเย็นปลายๆมันเย็นแบบ มันไม่ใช่เย็นแบบแบบแบบน้ำยาผลไม้ที่เราเย็นนะเว้ยมันมันเย็นแบบ ยังไงมันเย็นแบบ นิดเดียวอ่ะนิดเดียวเองมันเย็นปลายๆอ่ะแบบปลายลิ้น ความหวานอยู่ในระดับห้าระดับห้านะถ้าสมมติว่าเต็มห้า ผมให้อยู่ประมาณระดับ ประมาณสองอ่ะ ประมาณสองประมาณสอง สองจุดห้าประมาณนั้น ความหวานนะ กลิ่นเนี่ยแบบอืม กลิ่นกลิ่นแบบ คือกลิ่นนมอ่ะกลิ่นคุกกี้อ่ะ นมคุกกี้ใครเคยกินขนมคุกกี้คุกกี้นมอ่ะ แล้ว เวลา burn เนาะคุกกี้เขาต้องเข้าอบใช่ป่ะแล้วมันจะมีกลิ่นแบบ กลิ่น burn แล้วคุกกี้บางทีมันเหมือนเขาอาจจะมีการผสมของถั่ว อะไรหรือเปล่าผมไม่แน่ใจว่ามันอาจจะเป็นอัลมอนด์หรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่มันมีมิติตรงนี้อยู่ แล้วแบบ เฮ้ยอร่อยอ่ะ และอร่อยมากสำหรับ Double V นะ ตัวนี้จัดว่าเด็ดอยู่ วันนี้ผมรีวิวมารีวิวสองตัวนะคือคลิปเดียวสองตัวเลยเพราะว่าเขาอันนี้คือเขาส่งมาให้ เป็น สิบมิลลิลิตร แล้วมันไม่มียี่ห้อไง ทางเขาส่งมาให้ผม test แล้วก็ให้มารีวิวผมก็ จัดรีวิวมาเลยอันนี้กลิ่นชาอันนี้กลิ่นคุกกี้แล้วเอากลิ่นคุกกี้ก่อน จัดว่าเป็นกลิ่นที่ดีมาก เป็นกลิ่นที่แบบ อร่อย เขาบอกเขานิกหกนะ อันนี้นิกหกมิลลิกรัม แต่นิกหกของเขาเนี่ยไม่มีความกระแทกคอเลย คือมันอาจจะมีแบบ สักๆคอนิดนึงแต่มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่อาการแทกคออ่ะ มันแบบ มันเป็นสาย สายขนมมันก็เป็นอ่ะ เออ แต่เนี่ยเขาแบบเป็นนิกหกแล้วแบบลื่นอ่ะ ผมว่าดูดลื่นนะ เออ แล้วก็ ก็เป็นนิกแหละ แล้วก็ อืม เต็มดิ จัดเป็นสายขนมที่แบบอร่อยมาก บอกเลยว่าของ ของ Double V นะครับ ขวดขายเนี่ยใน ผมคุยกับเขานะ คือถ้าตัวแทนหรือว่าใครจะเป็นตัวแทนเขาเนี่ย ผมลองคุยกับเขา เขาก็บอกว่า เขาคิดเนี่ย ราคาค่า อ่า สายขายตรงจากเขาเนี่ย มันก็อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท นะครับ จากมาเลเซียมาถึงไทย แต่มันจะต้องมีค่าขนส่งมีอะไรอีก ซึ่งตัวแทนคนไหนอยากเอามาจำหน่าย อยากเอามาขาย เอามาได้เลยนะ ติดต่อเขาได้ เดี๋ยวผมเอาลิงก์แปะไว้นะ ด้านล่างเพจของเขา น้ำยาของเขาดีมาก สายขนมไทยก็ อืม ตัวนี้เด็ด เด็ดเลย ใครชิมตัวนี้แล้วแบบ ผมติดใจเลยคือแบบ เออเว้ย <laughs> อร่อยว่ะ เออ แบบสุดยอดนะ มันเป็นน้ำยาที่ดีตัวหนึ่ง กลิ่นของเขาออกมาเป็นตัวคุกกี้นม แล้วมันจะเหมือนมีกลิ่นของ ของ ของแป้ง แล้วก็ของ กลิ่นเบิร์น เหมือนกลิ่นถั่วหน่อยๆ เออ หรือเปล่า อันนี้ประสาทสัมผัสของผมนะ <laughs> ผมจะแบบ ตรงเนี้ยมันอร่อยมาก แล้วมีกลิ่นเย็นปลายๆ อารมณ์แบบ <coughs> อร่อยมากนะครับ อันนี้คือแบบว่าชอบเลย รักเลยเนี่ย น้ำยาตัวนี้ ยี่สิบมิลลิลิตร นี่ ผมดูดอย่างประหยัดเลยเนี่ย คือ คือลองเทสมาบ้างแล้วล่ะ แล้วมันอร่อยแล้วมันถูกใจ ผมก็เลยแบบ เอามาเทสดูแล้วแบบ โอ้โห สุดยอด ตัวนี้น้ำยาตัวนี้น่าติดตามนะครับ ใครเป็นตัวแทนขาย เขามีขนาด หกสิบมิลลิลิตร นะ เออ มีขนาด หกสิบมิลลิลิตร ราคาไม่สูงมากนะครับ ถ้ามีตัวแทนไทยคนไหนจะติดต่อเข้ามาขายเนี่ย ผมบอกว่าดีมากเลย เป็นน้ำยาที่ดีตัวหนึ่งอร่อยอ่ะ ผมรีวิวคลิปนี้สองตัวนะ เดี๋ยวลองน้ำยาชาดู ตัวนี้ผมบอกเลยว่าทีเด็ด ทีเด็ดตรงชาเขาเนี่ยคือแบบโอ้โห อ่ะ ปัดควันมันหน่อยควันมันเยอะ จัดว่าเด็ดอยู่ครับ Double V นะ เออ เป็น น้ำยาที่ดีอ่ะ อ่ะ เบอร์สำลีละ คราวนี้เรามาลองตัวนี้ ตัวนี้เป็นกลิ่นชานะ ชานม ตัวเนี้ย ไอตัวนี้อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้คุกกี้นะ อร่อยละ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งผมบอกโอ้โห ฝันเลยอะ สวรรค์เลยอะตัวเนี้ย เขาให้มาผมแค่ สิบมิลลิลิตร มันอาจจะแบบ ร่อยหรอไปบ้าง มีหกในถุงด้วยนะ ก็ตามสไตล์ของไปรษณีย์ไทยเนาะ มันจะมีอยู่ขวดนึงมันเหมือนแตกอะ มันร้าว มันลาน ผมก็แบบ น่าจะลานจากการขนส่งละ เพราะไปรษณีย์ไทยก็ขึ้นชื่อว่าไปรษณีย์ไทยแล้วก็สุดยอดมาก การขนส่ง สุดยอด อันนี้กลิ่นชานะ ผมบอกว่ามันเหมือนชานม แล้วบอกว่ามันจะเป็นชายังไง เดี๋ยวเรามาลองดู อ่ะชิมก่อนนะ อ่ะชิมก่อน เด็ดอ่ะ ผมไม่รู้ว่าใครเคยเคยเคยกินหรือเปล่า ผมเคยไปเที่ยว นครศรีธรรมราช มันแล้วมันจะมีร้านขาย ชาขนมร้านขายชาชานมโบราณ แล้วก็มีโรตีกรอบๆกินที่นครศรีธรรมราช ผมบอกว่าเด็ดนะ เออ แล้วกลิ่นเนี่ยมันทำให้ผมคิดถึงตัวนั้น คือชาของเขา มันมีปลายของ มันมี มันมีอ่ะ มันมีนิดๆ อันนี้เป็นกลิ่นชา ไม่เย็นนะ แต่เป็นกลิ่นชานม แล้วมันมันเมื่อเวลาเป็นชานมแล้วมันไม่เย็นน่ะ คุณจะต้องลองไปนึกถึงเวลาคุณกินกาแฟ เอ้ยไม่ใช่กินชาร้อน ชาร้อนคือชานมร้อนนี่แหละ แถวนครศรีธรรมราชเขามีขายกินกับโรตีกรอบๆคือ เขาเรียกว่าอะไร ร้าน ร้านชา อืม มันเป็นร้านแบบข้างทางอ่ะ แล้วก็มีโต๊ะริมทาง ขายกาแฟ ขายชา แล้วเขาบอกว่าชาของเขาอร่อย ผมก็เลยชิมที่นครศรีธรรมราช แล้วผมกินแล้วกลิ่นตัวเนี้ยเหมือนมาก กลิ่นเย็น ตัวนี้เหมือนไม่มีกลิ่นเย็น หรือถ้ามีก็ปลายมาก ผมไม่รู้นะ ปลายมากๆ นิดเดียวอะ นิดเดียวแทบจะไม่รู้สึกเลย อืม หอม ชานมชัดๆ เออ เป็นกลิ่นที่ดีนะ ถือว่าจัดจ้านอยู่ตัวหนึ่ง ตัวนี้จัดว่าเด็ด เป็นคลิปที่ ผมบอกเลยว่า ถ้าคุณได้ลองแล้วติดใจอ่ะ ผมติดใจเลยนะ สองตัวนี้ คือแบบ อือหือ จริงๆยังมีอีก เขาส่งมาให้ผมทั้งหกตัวนะ ก็คือมีขวดเล็กอย่างเงี้ย สาม แล้วขวดอย่างเงี้ย สาม มีหกตัวที่ผมต้องรีวิวให้เขา ก็วันนี้รีวิวคลิปนี้ก่อนเนาะ เป็นเบื้องต้น คือคุกกี้กับชานมนะ ก็ อร่อยอ่ะ คุกกี้นมนะ อร่อยว่ะ ผมจัดว่าเด็ดอยู่ ใครที่แบบชอบเนี่ย ก็ลองรีวิว ลอง ลองหา ลองติดต่อเขาได้ เป็นอย่างนี้ถ้าหากว่ามีตัวแทนหรือใครนำเข้ามาขายก็ดีนะ เพราะว่าเจ้านี้ผมบอกว่า อร่อย เป็นน้ำยาที่ไม่เย็นมาก เป็นน้ำยาแบบสายขนมที่มีกลิ่นปลายๆคุกกี้ออกเย็นๆน่ะ แล้วมันอร่อยอ่ะ เออ มันแบบ เฮ้ย มันเด็ดว่ะ ตัวนี้นะ ผมถือว่าจัดจ้านดี ก็ลองดูแล้วกัน ถ้าใครชอบ ก็ลองติดต่อเขาดูนะ คือสาม หกสิบ มิลลิลิตร เนี่ยผมไม่รู้ราคาเท่าไหร่ยังไงนะ แต่ที่คุยเข้ามามันเหมือนจะอยู่ประมาณ ต้นทุนของเขาอะที่เขาส่งขายตรงมา หนึ่งร้อยหกสิบ บาท แต่พ่อค้าแม่ค้าจะนำเข้ามาแล้วต้องบวกเพิ่มภาษีอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่เราก็ต้อง มีกำไรเนาะเป็นธรรมดา ก็ถือว่า อร่อยอีกตัวหนึ่ง ลองดูครับ อร่อยดี ผมไม่ใช่ตัวแทนขายนะ เขาส่งมาให้รีวิวก็รีวิว มัน มันอร่อยจริงเลย เลยรีวิว โดยรวมๆแล้วผมชอบตัวนี้ สองตัวนี้ผมชอบมากนะ ไอ้ขวดตัวนี้ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ มีน้ำยาซึม ก็ถือว่าจัดจ้านอยู่ครับ Double V นะ อร่อย เด็ดสุด ก็ หวังว่าคงจะเป็นทางเลือกและหนทางที่ดีในการเลือกซื้อน้ำยาชิมรสชาติฟิลใหม่ๆเปลี่ยนอะไรอร่อยๆเนาะ เพื่อนๆได้ลองกันก็ลองดู ถือว่าจัดจ้าน เด็ดเลยทีเดียวดังนั้นถ้าเพื่อนๆชอบก็ลอง ติดต่อเขาดูนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนั่นคือเป็นร้านค้าเขานะ เออถ้าสั่งขวดเดียวก็ได้แต่เขาจะต้องบวกค่าขนส่งของเขาด้วยซึ่งมันก็จะอยู่ประมาณสองร้อยกว่าบาท มันก็ ก็คิดเอามันตกอยู่ขวดสามร้อยกว่าบาทแต่ถ้าคุณสั่งมาเยอะๆมันก็ ก็อีกเรื่องนึงนะครับ อ่ะดังนั้นวันนี้ก็ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆถ้าใครสนใจยังไงก็ติดต่อเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วก็ฝากเพื่อนๆทุกๆคนคือดูแล้วก็ช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับเผื่อที่แบบว่าเออผมจะได้มีสปอนเซอร์เข้ามาสนับสนุนเพิ่มขึ้นนะครับ มันบางทีเรารีวิวแล้วมันไม่มีสปอนเซอร์แล้วถามว่าให้เราซื้อมารีวิวอย่างเดียวมัน ผมคนบ้านๆอ่ะไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ คนร่ำรวยอะไรไม่ได้มีเศรษฐีอะไรมันก็ อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะครับ ก็ช่วงนี้อาจจะห่างหายไปนิดนึงก็ขอโทษด้วยแต่วันนี้กลับมารีวิวแล้วนะเออก็ถ้ามีของมาแต่มันก็จะมีช่วงเว้นว่างเป็นคลุกคลื่นของผมก็จะเป็นอย่างนั้น นะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ Double V อร่อยมากไม่เด็ด เอ่อ เด็ดมากอ่ะเออพูดง่ายๆ <laughs> เออ มันสุดยอดจริงๆอ่ะเอางี้แล้วกัน อ่างั้นแค่นี้ครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ